สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนะครับ อย่างที่บอกฮะ iHAVecPU ไม่ได้ไป Commart แต่ว่าในส่วนของเครื่องโปรโมชั่น รับรองว่าราคานี่สูสีสู้ได้กับ Commart เลยแล้วกัน ลองดูผมน่าจะปักหมุดไว้นะครับ เดี๋ยวให้แอดมินเขาปักหมุดไว้ สวัสดีทุกคนด้วยครับนะครับพบกับผมเปา iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากพิมพ์ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU ฮะ เหมือนเดิม วันนี้ส่งเหมือนเดิมประกอบเหมือนเดิม 40 เครื่องเหมือนเดิม แล้วก็มีงานอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ โอนเต็มลด 3% เช่นเคย มารับเองที่รามอินทรามารับเองที่นครนายกเหมือนเดิมครับ ลดสูงสุดถึง 2,000 บาท การ์ดจอ 2060 16 ตอนนี้การ์ดจอมีละ 1650 1660 Super 2060 3060 3070 3080 3090 หรือว่าจะเป็นค่ายแดงอย่าง RX 580 8 GB 6700 XT 6800 XT 6900 XT มีทั้งหมดนะครับ 5,000 ซีรีส์น่าจะมีของครบ Gen 11 นะครับ Gen 11 วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ27เหรอ26 26 Gen 11 เนี่ย มัน NDA ที่ 30 สามารถที่จะสั่งประกอบเป็นเครื่องได้นะครับ Gen 11 สามารถที่จะสั่งประกอบเป็นเครื่องได้ แต่ผมขออนุญาตทำการจัดส่งหลังวันที่ 30 ไปตามกฎของ Intel นะครับ ถ้าผมส่งก่อนนี่ซวยชิบหายเลยครับเลยไม่อยากทำไม่ใช่ไม่อยากทำไม่ทำดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย สามารถที่จะขายได้แล้วนะครับ Gen 11 นะครับ ทั้ง i3 Refresh Core ทั้ง i5 ทั้ง i7 ทั้ง i9 ใน Intel Generation ที่ 11 ผมสามารถขายได้แล้ว แต่ว่าขอส่งหลังวันที่ 30 แล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันเรื่อง NDA อะไรพวกนี้เนาะประมาณนี้แล้วพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ 15 นาฬิกา เจอกับ Frozen Kid ครับผมนะครับ เจแนน น้องแนนนะครับ น้องแนนเล่นน้องแนนก็ได้ไม่ใช่บอกเรียกเจแนนเดี๋ยวโดนด่า น้องแนนก็ได้นะครับ ที่จริงเขารุ่นเดียวกับผมนะ 30 กว่าเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเดี๋ยวพบกับคุณแนน Frozen Kiss แล้วก็เมื่อวานพี่แว่น FPS กับ พี่อาร์ตพี่วูมาเยี่ยมที่ iHAVECPU เราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆกันระหว่าง iHAVecPU กับ Mid กับ Cute Boy กับFPS นะครับ FPS Thailand เราน่าจะได้โคกันยาวๆ เดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ สวัสดีใน Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าอยากติดตามใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ เครื่องปกติเตรียมจัดส่งเรียบร้อย เฮ้ยวันนี้มีงานโปรเจกต์เดี๋ยวเราไปดูงานโปรเจกต์กันนะครับ ที่จริงแล้ววันนี้มีงานโปรเจกต์ด้วย คือเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือลูกค้าน่าจะสั่งเป็นแบบ เป็นเซตแบบ 10 เครื่องน่าจะใช้ในสำนักงานเป็นหลักนะครับ นี่คือเครื่องที่แพ็คส่งตามปกติ แต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปที่รามอินทรานะครับ เอาไปที่รามอินทราสเปคเครื่องนี้ นะครับ1เป็นสเปคอะไรเนี่ย i5 แป๊บนึงนะครับ i3 นะครับ i3 10100F นะครับ กับการ์ดจอเป็น 1050 อะไรประมาณนี้ น่าจะเอาไปทำงานออฟฟิศซะมากกว่านะครับ รวมๆแล้วตรงนี้ โอ้โหแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 15 เครื่องตรงนี้นะครับ 15 เครื่องตรงนี้แล้วก็นี่เป็นจอที่เราหลายทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะครับ จอ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 จอ 20 จอครับ ชุดน้ำ 20 ชุดอยู่ตรงนี้ นะครับ ชุดน้ำ 20 ชุด ID Cooling Frost 4 X 120 2 4 6 8 10 นะครับ แล้วก็ power supply อยู่ตรงนี้ฮะ แรมนี่คือใช้เป็นตับอย่างนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นตัว Sadak นี่คือกล่องเปล่าของแรมนะครับ นี่ ก็จะใช้ทั้งหมดประมาณนี้ ในการประกอบของลูกค้าท่านเดียวนะครับท่านเดียว ดังนั้นเนี่ยเคสอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นชุดน้ำทั้งหมดเลย ID Cooling Frost 4X 120 ทั้งหมดเลย ทุกเครื่องนะครับทุกเครื่อง อ่ะประมาณนี้ 2 4 6 8 10 2 14 แล้วแต่สเปคนะครับ นี่คืองานที่เป็นโปรเจกต์นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งในกรณีที่สั่งจำนวนเยอะๆ และ iHAVE สามารถที่จะให้ส่วนลดพิเศษได้นะครับ ลองพิจารณาแล้วลองติดต่อดูราคา สามารถยืดหยุ่นได้ ถ้าลูกค้าสั่งเป็นจำนวนมากนะครับ สั่งเป็นจำนวนมากสามารถที่จะคุยกันได้นั่นเอง หรือว่าถ้าไม่เอางานโปรเจกต์อยากได้งานเดียวแบบตูมๆงานเดียวแล้วแบบจบๆ อย่างนี้ก็ได้ อย่างเครื่องนี้ 87K นะครับ 87,000 บาท ทุกสเปค ไม่มีการล็อกสเปค ทุกสเปคสามารถปรับแต่งลดเพิ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ตามต้องการตามงบประมาณของลูกค้า บอร์ดทุกบอร์ดใส่กันได้หมดนะครับแรมอยากได้ยี่ห้ออะไรขอให้บอก การ์ดจออยากได้ตัวไหนขอให้บอก NVMe M.2 เท่าไหร่ขอให้บอกฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ ชุดน้ำอะไรยังไงเคสแบบไหน ทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตามใจลูกค้าได้หมดแล้วกัน อย่างเครื่องนี้ 87K Corsair 4000D Airflow อีกแล้วนะครับ 4000D Airflow ตรงนี้จุดๆๆๆเข้าไป เป็นรุ่นยอดฮิต อันนี้มาในแนวโทนขาวตัดเงินนะครับ AMD Ryzen 9 นี่ของใหม่ทั้งหมดนะครับ พระเอกของเราคือ AMD Ryzen 9 5900X นะครับ 5900X ตรงนี้นี่เขียนด้วยว่าการันตี by iHAVECPU 12 core 24 thread 4.8 GHz Max Boost ตรงนี้นะครับ AMD Ryzen 9 5900X Mainboard เป็น ASRock X570 Steel Legend Mainboard ที่ยอดนิยมของตัว ASRock เลย X570 ตรงนี้นะครับ สวยงามเนาะแล้วก็รองรับ PCIe 4.0 ชิปเซ็ต X570 ก็คือจ่ายไฟเพียบเพียงพอต่อการทำงานของตัว CPU Ryzen 9 5900X ตรงนี้ RAM เป็นขนาด 16 กิกจาก Corsair Vengeance RGB Pro สีดำนะครับ 16 กิกบัส 3,200 MHz มีไฟ RGB ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอจะเป็นตัว Gigabyte GeForce RTX 3070 ตัว Eagle นั่นเองนะครับ อันนี้คือการันตีเลยว่าเอาไปเล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ได้ เหลือกินเหลือใช้ ต่อไฟเลี้ยง 8 pin บวก 6 pin Storage ค่อนข้างโอเค ไม่โอเคเลย โอเคเลยครับ Samsung 980 Pro PCIe 4.0 NVMe M.2 ตรงนี้ Read 7,000 เมกนะครับ ประกัน 5 ปีโดย Ascenti Resources จาก Samsung อันนี้รุ่นที่แรงที่สุดของ Samsung ตัวนี้ใน NVMe M.2 คราวนี้มาถึง 5900X มันต้องมีชุดน้ำที่เอาความร้อนของ 5900X ได้เป็นอย่างดี เอาอยู่ว่างั้นเถอะ ดังนั้นเนี่ยเลยจบที่ตัว EVGA ครับ Closed Loop CPU Cooler CLC ขนาด 240 มม นะครับหม้อน้ำตรงนี้ขนาด 240 มม ผมขออนุญาตวางตรงนี้เพราะว่าวางข้างบนไม่ได้นะครับ 240 มม พัดลม 2 ตัวระบายความร้อน ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จะไฟ RGB ไม่เยอะเท่าไหร่ มีแค่บล็อกบอร์ดแล้วก็แรมแค่นั้น การ์ดจอนิดหนึ่งชุดน้ำข้างหน้าตรงพัดลมจะไม่มีไฟ RGB นะครับ นี่คือจบเรียบร้อยแล้ว จ่ายไฟผมลืมบอกไป Power Supply ครับ เป็น Corsair RM 850 850 วัตต์ 80 plus Gold ตรงนี้นะครับ เนื่องด้วยจากราคา RM 750 เนี่ย มันต่างจาก 850 ไม่เท่าไหร่ ผมก็เลยใช้แต่ 850 นั่นเองนะครับ เป็น Fully Modular ถอดสายได้หมดทุกเส้น ประกัน 10 ปีอยู่แล้ว พร้อมบริการหลังการขายจาก iHAVecPU อยู่แล้ว ถ้า iHAVE บอกประกันอะไรก็ประกันตามนั้นเลย แล้วก็จะแจ้งหมดทุกอย่างนะครับ ของทุกอย่างถ้าบอกของใหม่ก็คือของใหม่นะครับ ประมาณนี้ บางคนบอกผมซื้อจากร้านอื่นมาขาย <laughs> ผมไม่ได้ซื้อจากร้านอื่นมาขายนะ ผมก็ซื้อจาก SV ซื้อจากอะไรปกติมาขายนี่แหละครับ ก็คือ iHAVE เป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วผมแจ้งอย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่างเครื่องนี้รวม VAT รวมอะไรด้วย รวมจอด้วย ถ้าไม่รวมจอแป๊บนึงนะ 40,000 30,000 ปลายๆนะครับ 30,000 ปลายๆมินิมอลมาก คือไม่ได้เน้นความที่ชุดน้ำอาจจะไม่โหดเท่าไหร่ คือไม่ได้ใส่ชุดน้ำคือใช้ stock cooler ตามปกติ Thermaltake S100 นะครับ Thermaltake S100 TG นี่ Ryzen 7 3700X ครับ B450M DS3 HV2 ฮะ RAM 16 GB จาก Zotac เช่นกัน แล้วก็การ์ดจอเป็น Gigabyte GeForce RTX 2060 2060 อย่างที่ผมบอกครับ กลับมาแล้วนะครับ Power Supply 700 วัตต์ SSD 1 TB จาก AFOX จบเรียบร้อย อันนี้แบบเดิมๆนะครับ ผมไม่แน่ใจราคาจริงเพราะว่าลูกค้าสั่งซื้อพร้อมจอ 2 จอ นู่นนี่นั่นอีกนะครับ น่าจะมาสักไม่เกิน 40,000นะครับ ประมาณนี้ รวมถึงถ้า โอ้ อันนี้ก็หนักว่ะ เครื่องนี้ก็โหดอยู่ เครื่องนี้ 58,000 ไม่สิ 55,000 โดยประมาณนะครับ 55,000 โดยประมาณจะเป็นตัวเคส Thermaltake T35 รุ่นใหม่จาก Thermaltake นั่นเอง พัดลม 2 ตัวนะครับ แล้วก็ค่าตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะคริลิกนะครับ ไม่ใช่กระจกใสนะครับ i9 นี่ i9 10850K นะครับ i9 10850K 10 core 20 thread นะครับ 10 core 20 thread MSI Z490A Pro นะครับ Z490A Pro ตรงนี้ RAM เป็น 16 กิกขอโทษครับ RAM เป็น 32 กิกครับ แถวละ 16 กิกครับ จาก XLR8 32 กิก DDR4 bus 3,200 MHz เต็มๆ ตรงนี้สามารถใส่เพิ่มได้ยัน 64 กิก การ์ดจอเป็น Zotac GeForce RTX 2060 RAM 6 GB GDDR6 เป็น Turing นะครับ รองรับ Ray Tracing แต่ว่า RTX 2060 มันเปิดแล้วมันไม่ค่อยแรงก็ไม่ต้องเปิด ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องเปิด Ray ก็ได้ฮะถ้ามันแบบไม่ได้คือการ์ดถ้าเราไม่ได้แรงขนาดเราไม่จำเป็นต้องเปิด Ray นะครับเพราะว่ายังไม่พัฒนาเหมือนขั้นที่ 3,000 ซีรีส์ที่มี DLSS เข้ามานะครับ Hikvision E1000 ฮะขนาด 256 กิก Power Supply 700 วัตต์ VP 80 plus ประกัน 3 ปีจาก Antec เช่นกัน เนาะหรือไม่ก็เครื่องนี้ไม่เอาการ์ดจอนะครับไม่เอาการ์ดจอตกมา 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาทเป็นเคส Montech ตัว X2 นะครับรุ่นใหม่นะครับก็คือจะมีพัดลมมาให้ 3 ตัวตึ๊ดๆเข้าไป i7 1700 B460 MA Pro จาก MSI i7 1700 ก็จะเป็น 8 core 16 thread RAM 16 กิกการ์ดจอไม่มีลูกค้าไม่เอาไปใส่เองนะครับแล้วก็ power supply ไป 600 วัตต์ 80 plus bronze จาก Cooler Master ชุดน้ำเป็น Silverstone PF 240 240 มม นั่นเอง SSD 480 กิกปกตินะครับให้ดู 4 เครื่องถูกยันแพงเครื่องงานโปรเจกต์ได้หมดแล้วเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องที่สวยที่สุดของวันนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่รามอินทรามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับอย่างเครื่องที่ 87,000 5900X 3070 RAM 16 X570 Steel Regent ชุดน้ำระบบปิดจาก EVGA CLC 240 นะครับประมาณนี้เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เราน่าได้เจอกันกับ Frozen Kit ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ฮะมีปัญหาสงสัยตรงไหน Inbox ไปสอบถามได้เลยแล้วผมเองก็ยังดูแลทุกท่านอยู่ตามปกตินั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปรามอินทรา บ๊ายบาย สวัสดีครับ